สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามารับชมนะครับ พระเตารีดพิมพ์ใหญ่เอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ไปเลี่ยมทองนะครับ นำมาให้ชมนะครับผมว่า <coughs> เตารีดนะครับปี39เนี่ยหน้าแฝนขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับผม องค์นี้ผมก็ไปเลี่ยมทองเรียกว่า 90% มาให้ดูนะครับผม ก็ไปเลี่ยมมา 18,000 ฝ่าๆนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อนวะนะครับพิมพ์ใหญ่ แก่นาคบอกทองคำนะครับ 18,300นะครับองค์นี้บึกเลยนะครับ ทองคำ 90% นะครับผม เลี่ยมทองสวยๆนะครับพระรุ่นนี้น่าใช้นะครับ น่าแขวนแล้วก็น่าใช้มากเพราะสักเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ เจตนาการสร้างดีนะครับพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับมีอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างนะครับ มวลสารนวะนี่ผสมเหล็กน้ำพีนะครับรุ่นนี้ เอามาให้ดูให้ชมนะครับ อนาคตไกลนะครับศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2รุ่นแรกนี่เป็นแสนเป็นล้านไปหมดแล้วนะครับ องค์นี้ก็ รวมแล้ว 9.48 เกินครึ่งบาทนะครับผม ทองคำบาทหนึ่งนี่ 15.2 กรัมนะครับ ดูนะครับองค์นี้ เรียกได้ว่าทองรถถังเลยนะครับ จัดมาให้แบบเต็มพิกัดนะครับผม เดี๋ยวจะเลี่ยมมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่เลี่ยมมาใหม่ รุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นแบบไม่ยกซุ้มนะครับ หนาบึกๆทั้งคู่นะครับผม สวยปิ๊งๆนะครับ บอกแล้วนะครับว่ารุ่นนี้ หน้านะครับผมหน้าแขวนหน้าเก็บหน้าใช้นะครับ จี๊ดจี๊ดเลยนะครับผม รถถังจริงๆนะครับองค์นี้ พระในช่องนี่เยอะนะครับที่ยังไม่เลี่ยมทองนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆลองเข้าไปดูนะครับถูกใจองค์ไหนก็โทรหาผมนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือว่าแพงขึ้นไปอีกอะไรเนี่ยก็ รับประกันแท้ตลอดชีพแบบ automatic นะครับ เล่นกันแบบคุณภาพนะครับทองนี่ผมก็ ไม่ได้ไปเลี่ยมแบบบางๆเพื่อเอามาหลอกขายนะครับทองเปอร์เซ็นต์ต่ำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผม แบให้ดูเลยนะครับว่านี่แบบนี้นะครับองค์ไหนผมขายเท่าไหร่ค่าทองเท่าไหร่ ผมจะไม่บวกเพิ่มมั่วซั่วไปนะครับจะไม่หลอกนะครับผม ทองต้องดีนะครับ พระต้องดี สเต็ปของผมนะครับสวยแพงแรงจบนะครับผม เสียเงินแล้วต้องได้ของดีนะครับทองนี่ก็ต้องซื้อให้เป็นทองจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผสมมา 60% 70% นะครับแบบนั้นไม่เอานะครับผม ทองก็ต้องให้เป็นทองจริงๆนะครับผม แบบนี้นะครับทอง 90% ทองสุกๆสวยๆเลยนะครับยกซุ้มหัวสิงหนาๆเลยนะครับผม แกะลายสวยๆนะครับปึกๆรถถัง ขาก็สวยนะครับต่อโค้ดเต็ม หล่อเต็ม นะครับผิวแก่นาค บล็อกทองคำนะครับล่ำสันปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ เลี่ยมทองเดียวก็หนาวแล้วนะครับองค์นี้แหม ทุกผมคิดในใจนะครับว่าน่าจะประมาณ 16,000 นะครับหรือ 15,000 นะครับผม ช่างเขาจัดมาให้ผมเต็มคาราเบลเลยนะครับ 18,000 ก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นองค์โชว์นะครับผมที่ว่าเลี่ยมพระมาให้ดูนะครับก็จะได้เห็นว่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนี่ยไม่ว่าจะผิวไหนเนื้อไหนนะครับ เลี่ยมทองแฝนสวยหมดนะครับผมอยู่ที่ชอบเลยนะครับ ก็ มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ